อีพีนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันบ้างไปรับชมกันด่วนฐานไทยของเราพีชีพเพิ่มอีก2นายบนสมรภูมเนิน3 5 0ลรถถังไทยคำรามแล้วยิ่งถล่มคาสิโนฐานสแกมเมอร์ช่องสายตะกูยืนยันแล้วแกรม102ที่ยึดมาได้มอบให้ DTI ไปศึกษาวิจัยต่อขมนป่วนไปทั่วโลก วางแผนประท้วงทุกประเทศใส่หลายป้ายสีไทยบอกว่าไทยยิงก่อนรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันทุกผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด s u b s c r i b ์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับด่วนทุกผู้ชมครับจะต้องตามข่าวกันต่อนะครับล่าสุดนี้นะครับพื้นที่ปราสาทตาควายกําลังระอุเลยครับในการประทะกันอย่างดุเดือดโดยเฉพาะเนิน350ทุนผู้ชมครับในช่วงเวลา3ทุ่ม2นาทีที่ผ่านมาครับมีรายงานล่าสุดออกมาว่าทหารไทยของเราได้พลีชีพเพิ่มอีก2นาย บนสมรภูมิเนิน3 5 0หนะครับหลังสู้รบกันอย่างดุเดือดและพยายามที่จะเข้ายึดคืนอธิปไตยของไทยบนเนิน3 5 0นะครับเบื้องต้นยังไม่สามารถนําร่างออกจากพื้นที่ได้นะครับส่งผลให้ตอนนี้มียอดทหารของเราพรีชีพไปแล้วขนาดนี้จํานวน19บเก้านายนะฮะท่านผู้ชมครับขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอสดุดีการ์นพรีชีพของทหารไทยของเราทุกนายนะครับสถานการณ์เนี่ยมันเดือดตั้งแต่ช่วงสายๆของวันนี้แล้วนะฮะท่านผู้ชม ในพื้นที่ของปราสาทต,ตาควายแล้วก็เนิน350เนี่ยเป็นจุดที่เราเองยังไม่สามารถยึดคืนได้นะครับหลังจากที่เราเองไปปักธงที่ตัวปราสาทแล้วแต่ทางฝั่งของกัมพูชายังคงระดดมยิงไม่หยุดท่านผู้ชมครับเป็นการยิง BM21 สลับกับโรนพีชีพนะครับซึ่งมีการปรับแผนวิธีการลบนะครับสำหรับทางฝั่งของเขงมรเองก็ใช้วิธีโจมตีทางอากาศ เข้ามาเสริมด้วยระหว่างการยิง b m 21นะครับถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับไทยของเราคงจะตีโอบขึ้นไปทางด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งก็ต้องตามรายงานกันต่อเพราะว่ารายงานทางฝั่งของ Army b ี r บริ r ต f ร r c e ก็ออกมารายงานประมาณนี้นะครับก็ไปดูเรื่องราวทางฝั่งของช่องสายตะกูกันหน่อยนะครับในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้ชมครับเยะครับ วันนี้ครับวันที่16ธันวาคม2568ครับหน่วยทหารม้านะครับรถถังของไทยได้ปฏิบัติการทางทหารนะครับตอบโต้โดยใช้รถถังทำการยิงถล่มอาคารบ่อนคาสิโนและฐานสแกมเมอร์ของกัมพูชานะครับในพื้นที่ช่องสายตะกูการโจมตีครั้งนี้นะครับ มีขึ้นหลังจากที่พบว่าทหารกัมพูชาได้ใช้ตึกสูงแห่งนี้นะครับเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารสําหรับการปล่อยโดรนโจมตีใส่ประเทศไทยของเรานะฮะท่านผู้ชมครับการยิงถล่มดังกล่าวเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อทําลายฐานปฏิบัติการของกัมพูชาให้สิ้นซากนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันก็ต้องบอกว่าเดินหน้านะครับถล่มอย่างเต็มที่สําหรับม้าเหล็กของเรานะครับรถถังเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับนี่ไฟกําลังลุกท่วมขึ้นมานะฮะ คาสิโนแห่งนี้ใหญ่นะครับดูจากรูปเนี่ยใหญ่มากนะครับคาสิโนแห่งนี้มีชื่อว่า t ูอินวันะครับถือว่าเป็นฐานปฏิบัติการของทางฝั่งกัมพูชาเลครับเราเองก็สกัดก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่ช่องสายตะกูเนี่ยตรงนั้นทราบกันดีนะครับว่ามันเป็นฐานสแกมเมอร์เก่าท่านผู้ชมครับแล้วก็คาสิโนที่การประทะก,กันรอบแรกเนี่ยนะครับโ,โหตอนนั้นเองสแกมเมอร์หนีกันออกมาตั้งแต่ ช่วงเที่ยงคืนนะครับหนีตายกันออกมาแล้วรอบแรกเนี่ยท่านผู้ชมครั้งนี้เองเนี่ยหลังจากที่ไม่มีประชาชนอยู่แล้วคนอยู่แล้วเนี่ยทหารคบเหมนมันก็นะครับเข้าไปทําเป็นฐานประชาการนะฮะท่านผู้ชมครับปล่อยโรนนะครับนะฮะโรนพีชีพเนี่ยเป็นภัยคุกคามมากในตอนนี้นะครับซึ่งเป็นอาวุธที่จะกลายเป็นอาวุธหลักไปแล้วของกัมพูชานะครับที่ใช้โจมตีใส่ฐานของเราก็ เราจะต้องตัดตอนก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลไปถึงพลเรือนประชาชนไทยของเรานะครับถ้าเกิดว่ามันใช้โรนเข้ามาโจมตีพื้นที่ด้านในนะฮะท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชนไทยของเราได้นะครับก็ยังคงเหลือคาสิโนที่ช่องสัง,งํำนะครับที่หลายคนนี่บอกว่าไปตรงนั้นหน่อยนะครับเป็นของรียงพัดท่านผู้ชมครับเออนะฮะไม่มีการประทะกันเลยตรงนั้นเงียบกริบเลยนะฮะท่านผู้ชมและก็อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือพื้นที่ปอยเปต นะครับที่ส่าแก้วนะครับมันกักคนของเราเอาไว้ตรงนั้นมันกลัวว่าเราจะไปถล่มนะฮะก็เหลืออีก2จุดที่ตอนนี้นะครับกำลังเชียร์กันอยู่นะฮะรีบไปถล่มด่วนล่าสุดเนี่ได้รับการยืนยันแล้วนะครับเกี่ยวกับอาวุธที่ฐานไทยของเรายึดได้ที่เนิน500นะฮะท่านผู้ชมครับว่าจะเอาไปทําอะไรกันต่อสรุปแล้วเนี่ยก็คือนะครับเอาไปมอบให้ทางฝั่งของ DIT ทท่านผู้ชมครับศึกษาต่อนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณวัฒนานาน่วมนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารนะครับได้ออกมาบอกกล่าวว่ารู้เขารู้เรานะฮะกอหอมอบให้ DIT นะครับสปทประสานงานทบครับนำแกรม102ของเขมรครับที่ฐานไทยของเราเนี่ยยึดมาได้ไปศึกษาวิจัยต่อครับร่วมกันกับสายสัมพวุทินะครับซึ่งก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราเองเนี่ยก็จะยกระดับนะครับ ศักยภาพของกิดความสามารถเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในการศึกษาอาวุธที่ทันสมัยในเจน5หรือว่ายุคที่5ของทางจีนท่านผู้ชมครับนะฮะแต่ขมนเอามาใช้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นของเขมรน,นะครับก็ต้องพูดตามนั้นนะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับทางกองทัพไทยของเราท่านผู้ชมครับ เรื่องราวต่อมาท่านผู้ชมครับไปดูขมิญนี่มันทํากันเป็นขบวนการนะครับล่าสุดนี้ป่วนประท้วงไปทั่วโลกแล้วนะครับทํากันเป็นขบวนการทํากันเป็นเครือข่ายนะครับในการใส่ร้ายป้ายสีไทยของเราจากต่างประเทศนะครับโจมตีในประเทศของเราไม่พอไปที่ต่างประเทศเองก็ต้องบอกว่ากลุ่มผู้ประท้วงชาวขามิญน,นะครับก็ยังคงไปยื่นหนังสือตามสารทุกต่างๆแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีเราสารพัดนะครับว่าเราเองเนี่ยนะครับทำร้ายกัมพูชา มันมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าคนแต่ละประเทศนั้นเนี่ยนะครับมันจะบังเอิญเกินไปไหมเพราะมันมีการประท้วงวันเดียวกันนะครับในแต่ละประเทศก็คือในวันที่14ธันวาคมปี2568ที่ผ่านมานี่เองท่านผู้ชมครับก็มีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียเท่าที่ผมทราบคือ3ประเทศนี้มีการเดินประท้วงกันอย่างจริงจังนะฮะเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของออสเตรเลียกันก่อนท่านผู้ชมครับ กลุ่มประท้วงของขมรนะครับปะท้วงประเทศไทยของเรา จะสังเกตเห็นนะครับภรยาชาวขาเมนนะครับแล้วก็ผู้ที่พำนักอยู่ในออสเตรเลียที่เป็นชาวขเมนนะครับต่างก็รวมตัวกันนะฮะท่านผู้ชมครับมาประท้วงที่หน้าสถานทูตนะฮะป้ายสีไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับทำให้เราเสียหายก็ต้องบอกว่าการกระทําแบบนี้ของขเมนเนี่ยมันมีการวางแผนกันมาอย่างชัดเจนนะครับทั้งข้อมูลรูปภาพทุกอย่างครับ เหมือนอยู่ในเครือข่ายเดียวกันหมดเลยท่านผู้ชมครับในการออกมาประท้วงในแต่ละประเทศนะครับนี่คือข้อมูลข่าวสารที่เราเองยังตามข่ามิไม่ทันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับสำหรับข่ามิพัดถิ่นพวกนี้เวลามีการเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะนัดกันแต่ละประเทศแล้วประท้วงพร้อมกันเลยนะครับนี่แหละฮะท่านผู้ชมที่ออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของญี่ปุ่นกันหน่อย ยยในวันเดียวกันนั้นก็คือวันที่14นะครับธันวาปี2568นะครับก็มีกลุ่มผู้ประท้วงนะครับเดินขบวนกันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนะี่ยฮะทั้งภาพนะฮะการเขียนป้ายอักษรนะครับแบบเดียวกันเลยกับอยู่ที่ออสเตรเลียเทนผู้ชมครับนะฮะ จมตีใส่เราอย่างเต็มที่นะครับสำหรับทางฝั่งของขับเมนท่านผู้ชมครับแล้วก็เดินขบวนสร้างความวุ่นวายให้กับคนญี่ปุ่นซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับไปทํางานมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีครอบครัวที่ญี่ปุ่นต่างก็พากันออกมาประท้วงแบบนี้ประเทศต่อมาครับในวันเดียวกันนั้นคือวันที่14นะครับเดือนธันวาคมพี2568ที่ประเทศเกาหลีใต้นี่นะฮะท่านผู้ชมตามภาพนี้เลยนะครับ มันนัดกันเป็นเครือข่ายท่านผู้ชมครับในการโจมตีใส่ไทยของเราอท่านผู้ชมครับก็น่าสนใจว่าการส่งข่าวสารแบบนี้ส่งไปยังชาวโลกกันนะครับมันก็ไม่แปลกเลยที่ผมรู้สึกว่าขมรทําไมมันเร็วจังนะครับทําไมคนถึงเชื่อขมรมากกว่าไทยมันก็เพราะแบบนี้นะครับการข่าวของเขาเวลาการกระจายข่าวแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนแพลตฟอร์มเดียวกันเป๊ะนะฮะแต่ละประเทศพร้อมลุกขือ นะฮะสำหรับประชากรของเขมรที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็จะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลยก็คือนัดวันนะครับวันเดียวเนี่ยสามารถประท้วงพร้อมกันได้ถึง3ประเทศเลยนะครับกับการกระจายข่าวสารที่เป็นเฟกนิวออกไปทั่วโลกได้รับดูกันนะครับเชื่อว่าทางการไทยก็คงจะศึกษาในเรื่องนี้อยู่นะก็หวังว่าจะรับมือนะครับกับข่าวสารที่ต่างประเทศนะครับเราเองบางครั้งเราขาดในจุดนี้ไป นะครับในเรื่องของการกระจายข่าวสารไปที่ต่างประเทศนะให้กับทางเ,าเขาเรียกว่าอะไรประชากรโลกให้ได้รู้ส่วนใหญ่เราเนี่ยจะเน้นไปทีนะ่หน่วยงานราชการองค์กรโลกนะครับแต่ข่าม,มันไม่ใช่มันประท้วงกันกลา,างเมืองแบบนี้เลยให้ประชาชนในแต่ละประเทศนี่อาจจะเข้าเจ็ดผิดประเทศเราอะนะฮะท่านผู้ชมครับอ่ะอีพีนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ เป็นลรงใจเชฟด้วยนะครับอีพีนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ